เลขธูปซื่อๆเลขธูปอธิษฐานเด้อ
อืม ตัวใดก็ค่ะเลข
สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยนะครับเนาะมื้อนี้พ่อไสวพารวย กะ มาที่ลานถ้ำของปู่นาคเนาะครับเนาะมาฮอดมาถึงแล้วนะครับเด้อ FC ที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ พ่อไสวพารวยด้วยครับเด้อพ่อไสวพารวยก็มาฮอดมาถึงแล้วขอสำคัญกับ FC ที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเนาะเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของพ่อไสวพารวย มื้อนี้ก็เขามาฮอดมาถึงแล้วพอดีปู่เพิ่นก็มาฮอดพอดีเนาะครับว่ากำลังสัมภาษณ์กันตุ้มตั้มตุ้มตำต่ำอยู่ก็เอาบาดนี้เข้าไปนะครับเนาะไปสอบถามของปู่นะครับเนาะ ว่าเพิ่นที่ได้ตัวเด็ดตัวดีมาอย่างไรเพิ่นไปบวงสรวงอยู่ที่ บุรีรัมย์เนาะครับเนาะพ่อไสวก็มาฮอดแล้วครับเนาะ
ขี่สามล้อมาเล่นด้วยมาได้ใจรักมาได้ใจศรัทธา
เข้าไป
มาด้วยแรงศรัทธาใจศรัทธา
มาได้แรงศรัทธาใจศรัทธาอีหลีนั่นนะ
หวัดดีปู่หวัดดีครับสวัสดี
ครับครับพ่อไสวพารวย
ครับ
ไปไปเลยก็มาได้แบบนี้
เสียดายไม่ได้ไปชัยภูมิบุรีรัมย์นำกันเนาะ
<laughs> ย่านครับเลย
โอ้ย
งด
เขาแห่งย่านคักก็เฮาอีก เพราะมันมาเฮาย่านเขาดิเขาแห่งย่านคักก็เฮาอีก
เขาแห่งย่านครับก็เข้าอีกกันนะ
เขาย่านคักก็เฮาอีกนั่นเห็นไหม
<laughs>
584
เอา
584
ปล่อย584เลขอธิษฐานปู่นั่นอธิษฐานทั่วว่าเอ้าเขาไม่กินใส่ผัดได้713บ่ได้มันปล่อยหลายตัวเด้อพิจารณาเอาแต่เลขตูปูตัวจริงๆคือ584นะลูกเด้อ
โอ้โห
ไอ้หนึ่งนี่เป็นเลขทูบแม่นบ่ค่ะ
ไป
เลขธูปซื่อๆ
อืม
เลขธูปอธิษฐานเด้อ
ตัวใดก็ค่ะเลขทูบ
713ลูก
713
713แต่ว่าเลขที่ปู่ตั้งใจจะไปปล่อย3ตัวตรงๆอีหลีน่ะคือ584
ครับ 584นะครับเนาะ
58
584ตั้งใจไปปล่อยก็พอดี ดีใจที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือทั้ง พี่น้องทางบุรีรัมย์อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์เนาะ
ครับ
บ้านสมปอยกุลิศรีเนี่ยพระเจ้าต้อนรับขับสู้ดีมาก
อืม
นะศรัทธาญาติโยมพระเจ้าโอ้ยอ่อนซ้อนดีหลายโดยเฉพาะท่านพระครู ท่านเจ้าอาวาสวัด นะให้การต้อนรับเอาของต้อนของฝากปู่นาคหลายหลาย
อืม
นะเอาพระ ที่เพิ่นปลุกเสกเรียบร้อยนะของหลวงปู่ทวดเฮานะ
ครับ
เอามาให้ปู่นาคพันองค์
ปาดตัวู
ป่นาคตั้งใจว่าเสียมาให้ลูกศิษย์ลูกหาผู้ที่จะมาร่วมพิธีบวงสรวงในวันที่ 23เพิ่นบ่มีแนวให้
ครับ อืม
เพิ่นดีใจหลายว่าปู่นาคไปซอยเหลือเพิ่น นะก็เลยมีความตั้งใจว่าพอวันนั้นไปบวงสรวงพญานาคสอง องค์ทางขึ้นโบสถ์เพิ่นพอดีเด้อ
โอ้ครับครับครับ ครับครับ
งวดนั้นนะก็เกิดปรากฏการณ์หลายมีทั้งดวงไฟ
อืม
มีทั้งอะไรเกิดปรากฏการณ์คักแน่หรือวันนั้นถ้าใครสังเกตดูจะเห็น
อืมอืม
มีดวงไฟวิ่งรอบอยู่ทั้งหัวปู เป็นหันไปนี่แล้วก็ตกลงทั้งหน้า
อืมครับ
พญานาค ข้างๆใครไปดูคลิปได้ไม่รู้ว่าใครถ่ายได้มั่งปูกับโมจักนะ
อืม ครับครับ
คือปรากฏการณ์ตั้งแต่ยามคืนไปฮอดแล้วล่ะ
อืม
ยามคืนไปฮอดประมาณ6 ทุ่มเนี่ย คือจังคนเอาระเบิดไปทิ่มลงกัน ศาลาน่ะนะ
โอ้ครับครับ
มองนอนอยู่ทางใต้น่ะ
อืม
หูเมื่อกันบัดสุผู้สุคนเลย
โอ้โอ้ครับ
ปู่ก็เลยลุกขึ้นมานั่งบ้ามันผู้ใดมาตีเฮือนตีสั้นตีศาลาอยู่นี่ปู่ก็เลยย่างอ้อมไปหาเบิ้งไปหาเบิ้งนะ
อืมอืม
โอ้เห็นโอนต้นอยู่นี่กูสิว่าจังไดเนาะคือจะในใจไป <laughs> แต่ปู่เป็นคนบยาน
<laughs> ครับ
พอก่อนนอนปู่ก็บอกอธิษฐานแล้วว่าอย่ามากลัวโลดสุดท้ายแล้วเพิ่นก็มาให้สัญญาณ สงสัยเลขสิแตกกูคือใดผู้ดังปุ้ม
โอ
ให้เข้า
้
สาธุ
3
ครับ
ค่ะสาธุ
ตัวได้แม่สาธุกันจังว่าได้สร้างวัดว่าอารามซอยเพิ่นเนี่ย
สาธุ ครับ
ย่างอ้อมก็บ่เห็นบ่เนี่ย เด็กๆมาผัดประมาณตี 3เนี่ย ญาติโยมมาทางไหนบ่ทั้งไม่ออกแม่ขาวเต็มเอาลูกทำแม่เขาจะสิทำวันเสาร์สิสันจังหันเสาร์ละปู่แล้วเสด็จตื่นขึ้นมาบ่เนี่ย
อืม
เอ้ามันตี 3อยู่แสดงว่ากูฝันนี่ว่าซั่นแหละ
อืม
ก็เลยหมอยลงไปหน่อยลงไปวันนี้ก็เลยรับว่ามีเฒ่ายายหนึ่งคุณเด้อคอยเขียนเลขให้เจ้าไว้อยู่ทั้ง ข้างกำแพงวัดพุ่นล่ะว่าซั่นว่านั่นน่ะมื้อเช้าจะย่างไปรถอยู่ทางนั้นล่ะ
อืม อืม
ย่างมื้อเช้าเลยย่างไปดอก ไปแล้วบ่เห็นเลข
อืม
เห็นแต่ก่อไผ่ต้นหนึ่งก่อไผ่ก่อหนึ่ง
อืม
กับองค์มังกรนั่นกว่าสององค์ตั้งอยู่น้ำกัน ปู่ก็เลยหัวขวัญโอ้อีแม่จะมันเจ้าตัวกับคักแน่เนาะ <laughs>
<laughs> อืม
จะมันตัวคักแน่เนี่ยก็เลยว่าแต่ก็บ่ได้ไปคิดอย่างไรดอก เพราะว่าความฝันมันบ่เป็นตาน่าเชื่อ
ครับ
คือโบราณว่าล่ะ นอนน้ำเมียอยู่แท้ๆยังฝันว่าได้กอดแมวนะ เห็นว่านี่คือยังไปเชื่อความฝันเฮาเชื่อในความที่มันเป็นจริง
อืม ครับ
นะปู่ส่วนมากนิมิตฝันในปู่แต่ว่าถามว่าเมื่อคืนนี้หลังจากที่ได้ ปล่อยหวย584ไปแล้วปู่ฝันดีมาก
อืม
ฝันเมื่อคืนนี่ พอกลับมากินน้ำแล้วฝันคันฝันปู่เคยว่าคันฝันเห็นตำรวจจับหรือนั่นนี่
อืม
มันสิถือรถนะความคืนเด้อ
อืมอืม
โอ้ค่ะ
โอ้ยให้ก็ตำรวจอีกเขาเอาระเบิดมาวางพ่อพูดอ่ะ
โอ
ส้าธุ
อ๋อ
อืม
เลขสิบ่แตกบึ้มโลด
อาจารย์ว่านั่นแหละ
อืม
บ่ปู
เขาให้เอาตำรวจมานั่นทั้งนี่ทั้งวางระเบิดปูพ่อเมื่อคืนนี่
สา
ครับอืม
โยนระเบิดใส่ปูก่อนปูก็เลยจับเอาใส่ปูเลยจับไปโยนไปหัน
แสดง
เสียดายมันบ่แตกมันว่าเอาคนละครึ่งกันว่าเนาะ คนละครึ่งอะไรว่าเอา
อืม
มือตอนไหนกูจะเอาให้เบิดเลิกกันแล้ววางสินะมันแล่นหนีปูมันญาติตำรวจก็มาจับพร้อมกันพอนะ
อืม อืม
หาว่าปูนี่มีของ มีระเบิดมีปืนเอาไว้ง่ายแล้วเนาะ
อืม อืม
ปูก็เลยว่าคันกูถือจับมันก็ถือจับคนละครึ่งปูว่าเนี่ยมันสิออกครึ่งนึงบอกกูจังไหนบอกความคิดอยู่นี่
อืม <laughs>
ความคิดปูได้เนี่ย
ตัดซื้อสองตัว
แต่ว่ามันสิออกครึ่งนึงสลับกันบอกกูจังไหนปูก็บ่จักดอกแต่ว่าความฝันถ้าปูฝันแบบนี้นะ
อืม
ถ้าวันพรุ่งนี้หวยออกนะ
อืม
กลับขึ้นไปซื้อมาอีกนิสัยปูเป็นสั่นเด้อ
อืม
แต่นี่ฝันตอนที่เขาปล่อยเลขแล้วเนี่ยโดยเฉพาะเขาไปทำพิธีวัดแล้วนี่
ครับ
ปูก็เลยว่าโอ้ว้าวกับแม่ครูฟังก่อนฝันดีที่เขาพันสันลักษณะแบบนี้นี่เพราะว่าเลขอีพอมันต้องเขา
อืม
ไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่ง นะปู่ตั้งใจว่าสิไปปล่อย3ตัวตรงๆแต่ว่าส่วน2ตัวน่ะมันก็วนเวียนปวนเปลี่ยนอยู่นะมันละอีน้ำตัวปู่นี่ละ
สอง
อืม
สองตัวปูบ้านปล่อยมาค่ะดิ
ตั้งใจว่าสิปล่อยวันที่15ได้ลูก
อ๋อ
โอ
ครับวันที่ 15
้ค่ะ
ตั้งใจ
นะครับเด้อสองตัว
ว่าสิปล่อยวันที่15 2ตัว แต่อาจจะเป็น2ชุดและ2ตัวข้างล่างนะ อาจจะเป็น2คู่
ครับครับ
อืม
อาจจะเป็น2คู่ปู่บอกไว้ก่อนปัจจุบันปู่ทำไมเคยปล่อยตัวเดียวทำไมปล่อย ปู่ก็พิจารณาอยู่ว่าเนี่ย ถ้าปล่อยตัวหนึ่งก็มันคือเสียดายตัวหนึ่งแท้ ถ้าสมมติว่าตัวหนึ่งมันซื้อบ่ได้ก็ซื้ออีกตัวหนึ่งเปลี่ยนความคือปู่เป็นสินะ
ครับครับ
ค่ะ
นั่นล่ะฟังลองเมืองว่าฮอดมือปู่สิว่าหยัง ปู่ซ้อมอยู่เด้ <laughs> บ่ซ้อมนี่แต่ว่า584นี่ปู่ปล่อยไปแล้วปู่สบายใจแล้ว
อืม อืม
แต่ว่ายังเหลือ2ตัวอยู่นี่ ปู่ก็สิฟังนิมิตความฝันคือมื้ออื่นนี่ก็เป็นวันพระไงเนาะ
ครับครับ
นั่นล่ะมือตัดสินปู่นะปู่ว่าปู่สิปล่อยตัวใดนะ แต่ก็จะให้ฝากไว้จักน้อยนึงเท่านั้นมื้อนี้ก็ดีใจว่า FC เพิ่นฝันเห็นปู่ว่าปู่ไปบอกเลขบอกหวยนั่นล่ะ
ครับ
เทิงปู่ให้17นั่นก็ได้นำ
ครับ
มื้อนี้เพิ่นก็นำปัจจัยมาถวายอุตสาคี300มาจากกุฎจีผู้นี้นั่น
อืม
มาหาปู่นั่นน่ะปู่ก็เลยว่าดีใจมาเด้อที่เพิ่นร่วมสร้างร่วมแปลงไก่อยู่ใดปันมา ไก่อยู่ใดก็มานะลูกเนาะขนาดว่ามีรถใหญ่ขี่รถ3ล้อมากับผัวกับเมียนั่นน่ะ ปู่ก็เลยดีใจหลายเห็นลูกเห็นเต้ามาหาฟ้าออกมา
ครับ
ก่อนสิออกมาเนี่ยก็มาแต่ก็บ่ได้พักดอกลูกเต้ามาสักยันต์ สักยันต์2คนก็เลยว่าโอ้ยปู่มาคือเพี้ยคือลาเท่าไหร่อีหลา ให้เมื่อลูกเต้าศรัทธามากก็เลยเฮ็ดให้เขา
ครับครับ
เฮ็ดแล้วก็ฟ้าออกมานี่
ครับ
ฟ้าออกมานี่เมื่อเบิ่งว่าลานมันไปฮอดไสแล้วตอนนี้ก็ กำลังเฮ็ดห้องน้ำ
อืม
ฝนค่าฝนตก
ครับ
มันเลยเฮ็ดหยังบ่ได้มื้อนี้ก็
แม่นแม่นครับ
ฝนตกมันเฮ็ดหยังบ่ได้ก็สิให้สร้างเพิ่นเร่งเฮ็ดห้องน้ำให้ทัน
ครับ
นะเสร็จจากห้องน้ำแล้วก็สิ พูดแล้วเพราะว่าวันที่20ปู่อายตนะจะเข้ามาที่สำนัก
อืม
ล่างปู่อายตนะสิเข้ามาที่สำนัก
อ๋อ
ปู่ที่เพิ่นบอกเลขปู่นี่แหละบอกตั้งแต่4 5มาจนฮอด17พุ่นละ
อืม
จนมาฮอดเลขที่ผ่านมาวันนึงนี่แหละ ปู่อายตนะสี่คำ สี่คำเนี่ย พูดแล้วคนว่ามันปู่พิบูลว่ามันปู่กุดแห่ตี
ครับ
ปู่ว่าบ่ได้เด้ออันนี้เด้อ
ครับ
ให้ปู่เรียกชื่อท่านชื่อเดิมชื่อเข้า ชื่อคาถาเพิ่นคือปู่อายตนะเพราะว่าขันไปว่างสั้นแล้วก็จะหาว่าปู่เอารูปพ่อเพิ่นมานั่นมานี่แม่นว่า
ครับ
มันจะมีหลายอย่างมาในวันนี้ปู่เลยเอาชื่อท่านดีกว่า เอาชื่อท่านแล้วก็ทำคล้ายๆกันกับเพื่อนนั่นแหละแต่ไม่ได้เลียนแบบใครนะลูกนะ เพราะว่าผมนี่พ่อก็ไปปรึกษาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ปรึกษาหมดแล้วทุกด้านแล้ว นะเป็นแบบฉบับของปู่นาคเอง เป็นแบบฉบับของปู่นาคเอง นะเพิ่นเฮ็ดแล้วก็เลยเฮ็ดให้ ไม่ใส่เสื้อพ่อเพิ่นน่ะ
อืม
ใส่ผ้ากระจงสีขาวนี่แหละ
ครับ
ถือหอก มีอยู่สำนั่นล่ะเด้ออ่ะเอาไปสนี่พูดไปถาม
ครับ
FC เพิ่นได้เพิ่นมาไกลมาไกลบ่ผู้ส่องมาใหม่
ครับ ครับครับ
FC เพิ่นโมมาแต่ไกลดีใจหลายแต่ว่าขี่สามล้อมา
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพ่อครับขอบคุณครับพ่อครับ
ไปขอบคุณหลายๆลูกเต้าหลานฝนตกกับแข้งน้ำแกงกับร้อยเฮาพ่อใหญ่สบาย
ครับอันนี้ก็ปู่นาคมื้อนี้เพิ่นมาก็เจรจาเช้านี้เนาะครับนะอยู่ที่ลานธรรมของเพิ่นนะครับนะก็เพิ่นก็ให้มาตนที่ว่าเพิ่นไปบวงสรวงอยู่ทางบุรีรัมย์เนาะครับเนาะเพิ่นก็พูดชัดเจนนะครับเนาะเพิ่นปล่อยมาแล้ว3ตัวนะครับนะ ก็ได้ยินได้ฟังกันนะครับเนาะ584ซึ่งตรงกับเลขทะเบียนรถพ่อไสวพารวยนะครับเด้อเลขทะเบียนรถพ่อไสวพารวยแต่เพิ่นก็บ่ฮู้จักดอกว่า รถทะเบียนรถพ่อไสวพารวยทะเบียนหยังเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ให้เพิ่นก็บอกมาแล้วเรียบร้อยแล้วครับก็อย่าลืมครับ กลับไปกลับมานะครับเน้นๆนะครับเนาะ สลับไปสลับมาจักหน่อยนะครับเด้ออย่าตรงคักหลายอย่าซื้อคักหลายครับ ให้สลับไปสลับมาจักหน่อยคือเพิ่น บอกแล้วนะครับเนาะว่ามันก็เสียงระเบิดเสียงเกิดขึ้นในความฝันของเพิ่นเพิ่นก็ว่าฝันว่าเพิ่นฝันดีนะครับเนาะถึงได้ปล่อยเลขตัวนี้ไปแล้วนะครับเด้อเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันดีนะครับเนาะ FC เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยนี่นะครับเด้อ ข้อสำคัญกับ FC ใหม่ๆเข้ามาเนาะครับเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของพ่อไสวพารวยครับ ข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็ครับใส่ในมือน้อยๆของท่านนะจิ้มลงไปมือหัวไปมือสี่ขึ้นนะครับเด้อ ขอคนละครั้งกับพ่อครับเข้ามา10คนก็ได้10ครั้งเนาะครับเนาะก็ได้กันเติมๆกันไปอันนี้คือกำลังใจของพ่อไสวพารวย ขอให้ FC ทุกท่านจงมีโชคลาภกันทุกคนทุกคนนะครับเด้อคือ เมื่อเราฟังแล้วเราก็ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเนาะให้วิจารณญาณการรับชมพิจารณาดีๆก่อนนะครับเราค่อยสิไปซื้อตัวใดก็ได้นะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ มื้อนี้ก็ฝนตกเลยครับฝนตกบุบบับบุบบับอยู่ ก็อยู่กลางสายฝนนะครับเนาะเอา คลิปนี้ก็ขอให้ FC พ่อไสวพารวยจงมีโชคมีลาภกันทุกคนทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอยุติเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเด้อเพราะว่าฝนมันตกครับฝนตกเปียกเบิดเลยนี่เอา สวัสดีครับสวัสดียังงามๆครับ